พัดลม hatari 12 นิ้วอาการ ไม่เปิดลื่นพอเกิดเปิดปุ๊บฝืดปั๊บ ไม่เปิดลื่นพอกดเปิดปุ๊บฝืดปั๊บ พยายามจะไปอยู่ เสียงนี้เสียงของอาการบูสต์ที่สึก นะครับทำให้แกนมันแกว่งได้นะมันแกว่งนิดนึงนิดนึงมันก็จะหนีศูนย์ทำให้ไม่สามารถจะหมุนออกตัวไปได้ครับวิธีซ่อมก็คือต้องเปลี่ยนบูชเปลี่ยนแกนใหม่เปลี่ยนผ้าซับน้ำมันใหม่ทั้งชุดนะครับถึงจะหายแล้วก็ใช้ได้ยาวนานเหมือนกับเราซื้อมาใหม่ๆครับ เวลาถอดนะครับเพื่อนๆนะครับ ระวังด้านหน้านะฮะระวังด้านหน้านะครับเนี่ยครับ มือจับไว้นิดนึงนะครับเนี่ยจับหัวมันไว้ด้วยอย่างนี้นะฮะ ถ้าเผื่อมันเก่าหลุดก็จะได้ไม่หลุดนะครับ นี่ครับ ก็ออกมาแล้วนะครับ จากลักษณะอาการที่เห็นนะครับ นี่น่าจะเป็นแกนเก่านะฮะแต่ไม่ใช่แกน hatari นะฮะเป็นแกนยี่ห้ออื่นนะฮะแต่แกนเก่า นะครับก็เอามารอยซ่อมเพิ่งจะซ่อมมาไม่นานนะครับซ่อมมาไม่นานแต่ไม่ใช่ที่ผมแน่นอนครับ ดู นี่ฮะ แกนติด ครับ นะฮะเก่าแกนเก่าแน่นอน 100% ครับนี่ครับ แล้วก็บูทเนี่ยนะครับ บูทเนี่ยหลวมนะครับเนี่ย คือ ส่วนใหญ่นะครับช่างส่วนใหญ่เลยนะครับ เห็นของที่มันเรียบๆนะฮะคิดว่าเป็นของที่มันใช้ได้นะฮะบางทีแกนเนี่ยอย่างเงี้ยหลายคนคิดว่าใช้ได้นะครับแต่มันใช้ไม่ได้นะฮะใส่แป๊บเดียวมันก็เสียแล้วนะครับเนี่ยนะครับ ฉะนั้นวิธีซ่อมที่ถูกต้องนะครับต้องเปลี่ยนให้หมดนะฮะผ้า ซับน้ำมันนะครับบูชแกนนะครับ3ชิ้นนี้จำไว้เลยครับต้องเปลี่ยนไปด้วยกันนะฮะมันอยู่ด้วยกันต้องเปลี่ยนไปด้วยกันนะครับ บูชเดิมโรงงานนะครับบูชเดิมนะเปลี่ยนต้องเปลี่ยนนะครับอย่าไปใช้นะของเก่านะครับ เนี่ยนะฮะ เวลานี้นะฮะเอาด้านคมขึ้นนะฮะเวลาใส่เฉพาะของรุ่นนี้ที่สามเงี้ยงแบบนี้นะเอาด้านคมขึ้นนี่นะฮะแล้วก็งัดขึ้นมาแบบนี้นะครับนี่ฮะ มันจะได้ใส่แล้วแน่นนะครับนี่นะฮะไม่งั้นใส่ไม่แน่นนะครับไม่แน่นมันก็คลางอย่างเดียวนะฮะ อันนี้ของเดิมไม่ต้องใช้นะครับที่ซับน้ำมันของเดิมไม่ต้องใช้นะจะใช้ของใหม่ ครับ ใช้ของใหม่บูทใหม่ นี่ก็ใส่เข้าไปนะฮะ นี่นะครับมันจะได้กดแน่นๆมันต้องง้างขึ้นข้างบนหน่อยนะครับ ครับ ครับแล้วก็ตี ลงไปนะ ครับแล้วก็ตีเข้าไป ใช้ ข้อต่อ น้ำแอสเซลอนอะไรก็ได้นะฮะมาลองนะฮะ ถ้าไม่มีที่อัดถ้ามีไอ้นี่ก็เอาไอ้นี่แล้วแต่นะครับ เดี๋ยวจะมาว่าต้องซื้ออีกไม่ต้องซื้อก็ได้นะนี้ไม่ต้องซื้อก็ได้ นี่ฮะ ตึกนะครับมีผงเหล็กเต็มเลยนะครับ เนี่ยผงเหล็กทั้งนั้นนะฮะเนี่ยผงเหล็กทั้งนั้นนะครับ ผงเหล็กพวกนี้ฮะมันออกมาจากตัวบูทนะครับแล้วไปไหนไม่ได้มันก็จะสิงอยู่ที่แกน นะครับจะสิงอยู่ที่แกนนะครับ ตัวนี้คือผงฝุ่นละอองโลหะนะฮะ ตั้งระยะทุ่นครับตั้งระยะทุ่น คร่าวๆก่อนดูคร่าวๆก่อนนะฮะ นี่ฮะได้แล้วนะครับช่วงเพนะครับประมาณ2 มิล นะครับ นี่ฮะ ประมาณ2 มิลนะครับแต่ว่าผมใช้ความรู้สึกนะฮะแต่ว่าเพื่อนคนไหนที่ ไม่รู้จะเอาอะไรเป็นเกณฑ์ก็ประมาณนี้แหละครับ2 มิลนะครับ ครับผมเปลี่ยนวิธีการต่อสายไฟมาเป็นแบบย้ำนะฮะเดี๋ยวนี้ผมใช้ย้ำอย่างเดียวเลยนะ ผมจะไม่บัดกรีนะครับจะไม่บัดกรีจะไม่ใช้ท่อหดแล้วนะฮะจะใช้ย้ำสายไฟเอาอย่างเช่นอย่างนี้นะครับ ก็ใช้ครีมย้ำนะฮะใช้ครีมย้ำ ครีมย้ำตัวนี้ก็ปอกสายได้ตัวพร้อมนะครับ มีตัวเดียวไม่ต้องใช้กรรไกรเลยตัดด้วยปอกด้วย นะฮะ ด้วยปลอกด้วยพร้อมนะครับ นี่ก็พันอย่างนี้เลย พันอย่างนี้นะฮะ ก็ ย้ำนะครับนี่ฮะรูเล็กสุดก็ใส่ ผมใส่อย่างนี้เลยนะฮะเนี่ยฮะ อย่างนี้ก็ร้อยสายไฟเข้าไป นะฮะกด นะฮะกด นะได้มาตรฐานเลยนะครับได้มาตรฐาน อุตสาหกรรมนะฮะ เครื่องใช้ไฟฟ้านะครับนี่นะฮะ นี่ครับ เรียบร้อยนะครับ สรุปนะครับพัดลมตัวนี้เปลี่ยนบูสต์เปลี่ยนแกนเปลี่ยนผ้าซับน้ำมันอาการที่เสียมาก็คือ บูสต์หลวม นะครับเนื่องจาก เคยผ่านการซ่อมมาแล้วนะแต่ว่าไม่ได้เปลี่ยน บูสต์และแกนใหม่นะครับคือใช้ของเก่าอาจจะใช้วิธีเปลี่ยนแกนอันอื่นมานะครับแล้วก็เปลี่ยนบูชลูกหน้าลูกเดียวซึ่งทางช่างก็คงจะเข้าใจว่าบูชลูกหน้ามันเสียเพราะว่าแกนด้านหน้าของอันเดิมนะมันคงจะเสียนะครับด้านหลังไม่เสียก็เลยไม่เปลี่ยนครับก็ปรากฏว่านะครับพอใช้มาได้สักระยะหนึ่งซึ่งก็คงจะไม่นานหรอกนะฮะแกนหลังก็ติด นะแกนหลังก็สึกนะครับอันเกิดจากบูชแล้วก็ผ้าซับน้ำมันอันเก่าที่มันไม่ดีอยู่แล้วนะครับมันก็เสียนะพอมันเสียปุ๊บเนี่ยนะครับก็เลยต้องมาเริ่มซ่อมกันใหม่หมดเลยนะครับฉะนั้นสรุปตัวนี้ก็คือต้องมาเปลี่ยนใหม่หมดเลยนะฮะทั้งบูชทั้งแกนทั้งผ้าซับน้ำมันซึ่งเป็นขั้นตอนที่ควรจะทำมาตั้งแต่การซ่อมในครั้งแรกแล้ว นะครับสนนราคาตัวนี้ก็อยู่ที่180 บาทนะครับเป็นราคามาตรฐานของช่างโห้นะครับใครจะปรับสูงขึ้นหรือลดลงอะไรนะครับเพิ่มระยะเวลารับประกันอะไรก็แล้วแต่ความเหมาะสมของแต่ละท่าน นะครับซึ่งหน้าร้านของใครของมันแต่ราคาราวๆนี้นะฮะก็ให้ทราบว่ามันประมาณนี้ครับสำหรับวันนี้ก็คงจะเสร็จสิ้นเพียงเท่านี้โอกาสหน้ามีคลิปอะไรดีๆก็กดติดตามกันไว้นะทุกแพลตฟอร์มที่ช่างโห้มีนะครับแล้วเราก็จะได้ดูคลิปดีๆ กันเรื่อยๆครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ